สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 1189 ชื่อนั้นสำคัญไฉนวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของสตรีสูงศักดิ์ท่านหนึ่ง ซึ่งต่อมามีบทบาทสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ของสยามประเทศ โดยปกติแล้วชื่อขององค์หญิงในราชสำนักจะเรียกกันว่าหญิงใหญ่หญิงกลางหญิงเล็กเช่นนี้เป็นต้น แต่กับองค์หญิงท่านนี้มีพระนามที่แตกต่างโดยเรียกว่าหญิงนาทำไมจึงเรียกเช่นนั้นครับ ชื่อนี้มีที่มาที่ไปอยู่ครับ ส่วนภาพที่นำมาให้ชมกันนั้น มีเรื่องราวอยู่ข้างหลังภาพครับ ซึ่งทางช่องพร้อมจะเล่าให้ฟังอยู่แล้ว และเช่นเคยครับ หากข้อมูลขาดหายเนื่องจากเงื่อนไขของเวลา ฝากติดตามคลิปยาวในช่อง ซึ่งจัดทำขึ้นควบคู่กันเสมอครับ ขอบคุณมากครับ เหตุแห่งชื่อพระราชินีในรัชกาลที่ 7 ท่านหญิงเต่านาเพื่อนเล่นท่านชายหนู เพื่อนเล่นที่ข้าพเจ้ารักมากที่สุดเป็นหญิง และแก่กว่าข้าพเจ้าราว3 ปี เป็นหม่อมเจ้าธิดาของเสด็จปู่สวัสดิ์ทรงนามว่ารำไพพรรณี และเรียกกันในเวลานั้นว่าท่านหญิงนา การถูกเรียกว่าท่านหญิงนานั้น ผู้อ่านบางคนอาจเห็นว่าแปลก เรื่องราวเป็นเช่นนี้ เมื่อเล็กๆอยู่ เป็นเด็กที่มีรูปร่างอ้วนจึงถูกล้อว่าเต่า สำหรับไทยเราการถูกเรียกว่าเต่าเมื่อเล็กๆ ไม่เป็นของเสียหาย แม้ทูลหม่อมลุงก็เคยถูกสมเด็จย่าเรียกว่าเต่า อย่างไรก็ดีเมื่อท่านหญิงนายังเล็กๆอยู่ได้ถูกถามว่าอยากเป็นอะไร อยากเป็นเต่าทองหรือเต่านา ท่านหญิงองค์เล็กได้ยิ้มและตอบว่าอยากเป็นเต่านา ก็เลยกลายเป็นท่านหญิงนาตั้งแต่นั้นมา จากเกิดวังปรุษพระนิพนธ์พระเจ้าวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์